เปิดเสร็จเรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง ป๊าดเรียงรายเลยนะจ๊ะมีแต่หน่อจวดๆ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าให้พี่น้องคลิปนี้กะไม่ได้พาเก็บเห็ดด้วยจ้า
วันนี้พามาหน่อไม้
<laughs> มื้อนี้พามาป่าหน่อไม้ด้วยจ้ะสุมนี้บ่ได้มานานเลย สูงปะเบ่แล้ว
นี่ครับ
นี่จ้ะจำได้อยู่บ่นอสุมนี้สุมที่สิกิ้งตกน้ำ
<laughs>
<laughs> กับบ่เป็นหยังนะจ๊ะพี่น้องมาฮอดก็อุ้ยเต็มเบิดเลยนี่จ้ะเพิ่นใหญ่ เต็มโกเลยจ้าคุณเนาะ อุ้ย หน่อไม้ไผ่เกียบด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้น้องอิ๋วสิเอาไปเอ็ดสมไว้ เอ็ดสมหน่อไม้ เอาเลยพี่ฟิล์มลุยเลยเอาไปเอ็ดสมไว้หลายๆถ้าแซ่บก็สิเปิดรับออเดอร์นำพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอ็ดเบิ่งก่อนเด้อจ้ะว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ <laughs> ปกติก็เอ็ดกินนิดๆหน่อยๆจ้ะแม่พี่น้อง
เด้ <laughs>
ก็พอกินได้เห็นดิ มันสิแซ่บส่ำได้แกอันหน่อไม้ส้มซื่อๆ
กินได้ มันกระสุ่มแล้วเนาะเนาะ
ใส่ผงชูรสหลายๆ <laughs> หยอกๆด้วยจ้ะพี่น้อง
<laughs>
ป๊าด หน่อบักใหญ่เลยเนาะ
มีน
น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะพี่น้อง
ดีเลยครับ
ช่วยกันมาช่วยกันเปิดก่อนพี่ฟิล์ม <laughs> อย่าฟ้าวลุย
ช่วยกันเหรอ
หลายพักช่วยกันเปิดเลยจังพาพี่น้องลุยทีเดียวนะจ๊ะ
ครับ
อ่ะยืนดีๆเด้อตกน้ำเด้อจ้ะอย่าโชว์เด้ออย่าโชว์มายากลเด้อล่ะ
หมื่นเด้อครับ
<laughs>
หมื่นหมื่น
โอ้ อ้าวกระสอบหล่นสักหน่อยมืดลงหันไม่ได้มาหาหน่อไม้แทนไปหาปลาแทนเด้อจ้ะ
อ่าอ่า
<laughs> มาเปิดซอยกันก่อนนะจ้า เปิดเสร็จเรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง ป๊าดเรียงรายเลยนะจ๊ะมีแต่หน่อจวดๆมาจากเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะพี่น้องพาพี่น้องจวดๆกันเลยจ้า พร้อมแล้วบ่จ้า
พร้อมแล้วครับ
<laughs> พร้อมแล้วก็ลุย
ลุยเลย
เว้าแล้วก็ไป
เอาแล้วก็ไป
<laughs> มาจ้ะ ตามเก็บใส่กระสอบด้วยจ้าบัดนี้
อืม
แต่ละหน่อเนาะ
เมน
มีแต่หน่อบิ๊กบิ๊กจวดๆทั้งนั้นเลย
อืม
เมื่อกี้นี้พากันเอาอยู่ข้างล่างนะจ๊ะขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
มีแต่หน่อบิ๊กบิ๊ก ทางนี้จักหน่อเนาะจ้า
ประมาณสามสี่เนาะน้องอิ๋ว เดี๋ยวผม เปิดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพา พี่น้องมาจวดๆนะครับ
ลงมาจ้า พากันเอาข้างบนเรียบร้อย
ว้าว
ลงมาเอาข้างล่างต่อจ้ะ
โอ้
ตามสเต็ปนะจ๊ะพี่น้องเปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาพี่น้องจวดทีเดียวนะจ้า นี่จ้ะ ผลงานทั้งหมดของเราวันนี้เดี๋ยวจ้ะพี่น้องมีแต่หน่อใหญ่ๆอู้ บิ๊กบิ๊กน้องอิ๋วกับสิทำงานปอกก่อนเด้อจ้ะพี่น้องกอกปอกก่อนกลับเนาะพี่พี่เนาะ
ครับ
<laughs> เอากลับแบบนี้คือสีนักนะจ๊ะป้านมึงดูนี่
นี่ครับ ขาวจั๊วะ
อ่อนๆเลย กลับไปฮอดบ้านเราก็สิเอาไปล่างแล้วก็ซับเด้อจ้ะพี่น้อง สิเอ็ดอ่อมซับ
อ่า ก้อนคักเนาะ
เอาไว้แกงใส่สิฮอดยามฮวกอะไรพี่พี่
ด
เอาไว้แกงใส่ฮวก
ี
ใส่แมงอีเหนียวนะจ๊ะพี่น้องอู้แกงหน่อไม้สุ่มใส่แมงอีเหนียว เก็บไว้ก่อน มีดใหญ่กับลืมเอามาจ้ะพี่น้องเอามาแต่มีดน้อยเนาะ ไม่ได้เอามีดใหญ่มานำมีดแหลม วันนี้ลืมจ้ะ พากันเฝ้านั่นแนวนี้เหรอพากันลืม หน่ออ่อนครับ
แม่นครับ
เป็นหน่อไม้ไผ่เกียบนะจ๊ะ ทำไมพี่น้องเบิ่งคายเพิ่นก็สิเยอะแน่ อ่อนดีครับ หน่อไม้ชนิดนี้เพิ่นสิขมแห้งนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเอาไปต้มกินกับน้ำพริกอย่างแบบนี้ก็สิต้มนานแน่นะจ๊ะ สิเอาไปเอ็ดสมไว้เด้อจ้ะมื้อนี้ เอ็ดสมไว้แกง อึ๊บ ถ้าเอ็ดแซ่บก็สิเปิดรับออเดอร์ตัวแบบนี้เนาะ
นั่น
แซ่บอยู่ผู้เดียว <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้องถ้าแม่นไผเคยสั่งน้ำเมติกก็คือกันแหละน้องอิ๋วกับเอ็ดคือกันกับเมติกค่ะจ้ะ
<laughs>
สูตรเดียวกันเนาะ ประมาณนี้เลย จ้ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดแต่งอีกทีนึง มีดบ่ค่อยคม <laughs> มีดน้อยนะจ๊ะ มีดตัวนึงผู้พูดคมบ่ได้เอามานำ ประมาณนี้ หน่อน้อย หน่อน้อยกะสิปอกแบบนี้เลย พ่อพี่น้องเห็นว่าว่ามัน ว่าเพื่อนค่ะบ่ได้อ่อนเด้อจ้ะนี่แก่เด้อจ้ะ ไป บ่ได้ซับอ่อนเลย หน่อไม้ชนิดนี้เพิ่นแก่นะจ๊ะพี่ฟิล์ม
แม่นครับ
หน่อไม้ชนิดนี้ อยากแก่
แฮ่งน้อยแฮ่งแก่บ่
แม่นน้อยๆให้เราเอาได้แต่ปลายเพิ่นก็สิเว้นไว้นะจ๊ะให้เพิ่นใหญ่จักหน่อย หน่อใหญ่สิแกะง่ายกว่านะจ๊ะ หน่อน้อยๆแบบนี้เอาไปต้มกินกับน้ำพริก
แซ่บบ่
แซ่บแต่ว่าต้องต้มนานแหน่ให้เพิ่นเซาขมเพราะว่าเพิ่นขมแห้ง หน่อไม้ที่แซ่บที่สุดก็เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านนะจ๊ะพี่น้องเพิ่นสิหวานบ่ค่อยขม แต่หน่อไม้ชนิด
กินแซ่บเนาะไทบ้าน
แม่ ไผ่บ้านกินแซ่บหน่อใหญ่ๆเราไปเอา มื้อนี้เรามาลุยป่าไผ่เกียบนะจ๊ะบ่ได้มานานนาน
เพิ่นขึ้นป่าเบิดแล้วเนาะ
แม่นขึ้นโอ้ยท่วมหัวหมดแล้วจ้ะ ก็บ่ได้เอาเนาะ ตัดแต่งไว้ก่อน นี่ แต่งกันประมาณนี้เด้อจ้ะหน่อไม้ชนิดนี้ นี่แบบนี้ นะ อยู่ปอกหน่อใหญ่อีกสักหน่อ
อ๋อ
เลือบลาเลย ปอกนี้นะ อืม นี่จ้ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยอู้ขาวสะอาดเป็นตาแซ่บคัก <laughs> นี่จ้ะตักแต่งนิดหน่อยอู้ เนาะอวบๆอ้วนๆเนาะจ้ะ ต้องแต่งออกด้วยจ้ะพี่น้องมันแก่คัก หน่อไม้ไผ่เกียบก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ จ้ะ กลับไปฮอดบ้านเราก็ได้ซับเลย ซับแช่เลย ตุ่มนี่จ้ะ อ่ะคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเอาหน่อไม้จวดๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะน้องอิ๋วก็ต้องขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปนี้เด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
กลับบ้านกัน